เอเลี่ยนมา
สร้างที่เก็บน้ำตกจากไม้ได้ไหม
เอาผมบัก นะครับ
ไม่รู้
อันนี้ไม่ใช่แขนเซนวิเศษอะไรหรอกครับมาเล่นกับเขา
สร้างไป
แกอย่าขโมยหนังลับป่านะ
ไม่ขโมยหรอก
เดี๋ยวผมจะเชิญ แต่ถ้าผมได้ใช่ไหมนะ
อย่างน้อยแกก็ไว้ใจได้ไม่เหมือนใครบางคน
ใช่
ครับ
เฮ้ย
โอเคครับ
แกหรือว่าความจริงคนที่ไม่ได้ขโมย
อะไรนะไม่ได้
ของไม่ใช่ลูกซันแต่เป็นจานิน
โอเค
อาจจะเป็นไปได้นะเพราะจานินชอบโทษนู่นโทษนี่
ฉันก็ว่ามันน่าสงสัยนะจานินมันไว้ใจอะไรไม่ได้เลย
สวัสดีสิ
เพลงร็อกเป็นไรมากไหม
ไม่รู้ พี่ช่วยด้วยหนูตาย แล้วใจพี่ช่วยยังไงพี่ไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันอีกเหรอ กัดตาย ผม จมน้ำอ้วก
เพลงร็อกพูดว่าไงนะ
จมน้ำอ้วก พี่บอกว่าสมน้ำอ้วก
เพลงร็อกเป็นไรอ่ะโดนหมากระตูดเหรอ
เพลงเรามันตายเพราะโดนหมากัด
สม จะไปสู้กับหมา
มีน่าเราสงสัยเอเลี่ยน
โดยที่ตัวเองไม่พร้อมได้ไงอ่ะ
ลำคัญ
หรืออยู่ดีๆหมามากัด
ลูกสันเนี่ยชอบไว้ใจคนแปลก
เอาศพหนูไปทำอะไรเนี่ย
ไม้กระเด็น
สวัสดีกระต่ายน้อย แกไม่รอดแน่
โดนดังไม่มีมารยาทเลยกวางอ่ะ
คนอีสาน เดินไอ้กวางมันเดินดังไม่มีมารยาทจริงพี่เจน
เอากวางไม่มาให้ขึ้นหลัง
วิ่งหนีรถโอเอนอนชอน
กวางเดินดัง
วิ่งหนีรถโอเอนอนชอน
ดังเดิน กัน
จะมานี่
แบบไปโรงเรียนกุลสตรีได้ที่หนึ่ง
กระต่าย เมื่อกี้เห็นใครโดนหมาไล่อ่ะ ใครยิงอ่ะ มันสลงไปเพื่อนมันเป็นอาชีพเอเลี่ยน
เพลงรักหาเหล็กมาเลย10 อัน ฉันอยากสร้างหม้อหุงข้าว
เออ
แต่ฉันขอเอาที่เก็บตกไว้ก่อน
อยากได้ speedrunner เอามีคนตายแล้วเหรอ
เรื่องเหล็กไว้ใจฉัน
ต้องมาแลกนะ
เพลงรักวางให้หน่อยที่แกจะทำวันนั้นน่ะ
แล้วใครเนี่ยเดวิด นี่เลย
เหมือนเมื่อวานน่ะ
อะไร
ที่จะทำที่ใส่น้ำอัตโนมัติ
คน
โม
อ่ะ เพลงรักคืนนี้มันจะมา แล้วมันมา
ไม่เป็นไร
วันที่เท่าไหร่
วันที่4
อ๋อ แล้ววันที่4คนไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไว้
ผมเพิ่งวันที่1อยู่เลย
ลูกซันบอกซันของซันเพิ่งวันที่1อยู่เลย
กำลังขอทิ้งของให้ก่อน รอก่อน
อ้าว เอาบัก จอมันสั่น เพลงรักแบบนี้ฉัน AFK
แป๊บนึงเสียงอะไร
อะไรอ่ะ เอ้า
ใจวาย มันเป็นวายตาย
เพลงล็อกบอกว่าอะไร
ไม่ต้องหัวใจวายตาย เราบอกว่าหัวใจวายตาย
แต่อันนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ
โอ้โหเร็วมาก
ลูกซันวันที่หนึ่งก็ช่วยเด็กได้แล้วอ่ะ
เขาบอกว่าช่วยเด็กวันที่หนึ่งมันจะบักนะ
ใช่ แต่ลูกซันมันช่วยได้แล้วอ่ะ
แต่กำลังจะช่วย
แล้วฉันยังไม่ทำไปช่วยอะไรเลย
จะช่วยเด็กแต่ไม่ได้ มาไป อันเกิน
แผนที่
จะฆ่าไม่ได้ ก็ไม่มีหอกไง
แผนที่
ไม่ได้เลื่อน ไม่ต้องไปห้ามเขา เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเขาเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ใช
โอ้เจ็บนิ้วอ่ะ
่ เอาขวัญดีมาให้ฉัน
ลูกซันบังคับคนอื่นแล้วหนึ่งบอกเอาขวานดีไหม
ดู
ต้องมาตายไม่มีสิทธิ์
ฉัน
ไม่ได้บังคับคนอื่น บังคับไอ้คนแลกของ
แล้วพี่จะไปรู้เหรอ
บังคับคนอื่นทำไมเรา
อ่ะเจมาจ้า
คนแลกของมันมีเมียว
จะเกิด
ก็จะได้
เพลงรัก 28 แล้วรีบกลับมาที่แคมป์ไฟเดี๋ยวนี้
What วันที่ 3 แล้วเหรอ งงเลย วันนี้วันที่3 แล้วเหรอ
ตอนนี้ว่านี่เป็นคำสอง
โอ้ยบ้า
เพลงรักเร็วเพลงรัก
เพลงรักอย่ากวนพี่มันกำลังจะมาบุกทำไฟ
รีบวิ่ง speed running จะวิ่งวิ่งวิ่งกลับบ้านใครมันวางตรงนี้
อย่ากวน
ได้ชีพใหม่
เอาก็แกบอกว่าให้ทำ ก็แกบอกให้ทำอาหารอัตโนมัติไง
แล้วทำไมมันหันไปทางนั้นน่ะ
เอาก็แกวางไว้ตรงนั้นน่ะ
เอ้าเหรอ น่าจะบั๊ก
แกวางอันแรกไว้ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ฉันบอกว่าดีไม่ใช่หรือ
วัดกุ้งเยอะจังเลย ปลาหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ปลาตกง่ายหมดแล้ว
เอามีปืน
เก็บ
ก็หาเจอไหม
วางมาละมา
หาแปลกๆ
ได้กุ้งมา6กุ้ง
เฮ้ย
แกยืนบนหัวมัน แกมีสิทธิ์อะไรมาตีฉัน
ลูกสันเดินไปเพื่อลูกสันมี
ฮะ
ปืนเอเลี่ยน
กวางนี่ก็ ฉันรู้สึกว่ากวางเป็นภาระให้ผู้อื่นอะ
เออจริง
จริงไหมเพลงรัก
ได้ปืนแล้ว พี่ได้ปืนแล้ว
แค่ได้ปืนเอง จะดีใจทำไม
ปืนอะพี่เคยได้มาเป็นล้านรอบแล้ว ให้เราไม่เป็นไร เสียงดังอะ
ขอแค่กวางไม่มาก็พอตกปลาเฉยๆถ้ากวางไม่มาก็ดีกว่ากวางมา
อ้าวแล้วพี่ เดี๋ยวนะคะป่าได้
โอ้ยไม่ได้สักที ทุกคนเขาขออภัยปลามันตกยากซะเหลือเกิน
เอิ่ม
บด
เพราะเราไปช่วยเด็กได้ไหม
ทำไมอ่ะ มันมาแล้ว
เยอะจังเลย โอเคหมาป่าคงไม่มากัดตูด
ว้ายได้หนังหมาป่าแล้วได้หนังหมาป่าแล้ว
เอาหมดบ่อ จะหมดบ่อแล้ว ยังไม่หมดบ่อหรอก
เพลงรักฉันต้องรีบวิ่ง speed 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 กลับไปก่อนที่ลุงมันจะไป
ได้ ตอนนี้ได้ปลามาตั้ง11ตัวแล้ว
เอาหอกไปแล้ว แกลุงหน้าคว่ำ
ลุงทำงานหนักหรือเปล่า
ลุงหน้าทิ่ม
โอเคครับทุกคน
เพลงรักได้อะไรบ้างได้หอกหรือยัง
อุ้ย โอ้ยตัวอะไรมากัดกูไอ้หมาหมาโง่
เหมือนกัน
โอ้หมาโง่
เพลงรักฉันบักมากฉันฆ่าไม่ตาย
คนตกปลาอยู่ดีๆอู้ หมามันโง
อีพวกห่มา
อะ
อีพวกกระต่าย
เกือบตาย
แล้วก็ฉัน แกเอายตายหิว
นี่ปลามาตั้ง 12 ตัวเนี่ย
กินเบอร์รี่หว่างทางก็แล้วกัน
เราต้องไปจันทร์ได้ปลามา12ตัว ขอนะ
กินหน่อยก็แล้วกัน
จันทร์ได้ปลามาเยอะมากเลย12 ตัว
ไม่ได้อยากรู้
ฉันพักเลือกก่อน
เกือบตายเพราะหมาโง่
ตายแล้วเนี่ย
ทุ
ไปเราไป
พี่
เพลงรัก 48แล้ว
พง จมน้ำ
ฉันรู้ฉันไปเอาเด็กดี
ได้จะไปหา แกรอด้วย
ก็จะลงน้ำได้แต่ละอย่าง โคตรช้าอย่างสโลม ชั่นอะ
โอเคได้แล้ว
รีบกลับมาที่แคมป์
เลือดแดงเลย
ตกปลา
ทำไมอ่ะ
โอ้ยยากอะ
พิมพ์แล้วกลับมาที่แคมป์ดิ
ได้แรงดี
อ่ะ มันเป็นลางไง
ถ้าเห็นกระสุนเป็นกระต่าย ล่าสุดฉันเห็นกระสุนเป็นกระต่าย เยอะจังเลย หมดแล้วเหรอ หมดเร็วจัง
พิมพ์รักอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ห้าแล้วเหรอ
อยู่ที่เคจ้า
มันเร็วจังเลย เวลามันผ่านไปเร็ว ตรงแถวนี้มีแม่น้ำเยอะดีนี่
โอ้ยเพลงรักเล่นมาตั้งนานเพิ่งวันที่5ฉันเบื่อแล้วเนี่ย
เวลา ดู
ออกกันไหม
โอ้ไม่ได้แล้ว
เพลงล็อกกันแล้ว